สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เปิดจดหมายจากเพนกวิน ประกาศอดข้าว เพื่อสะกิดมโนสำนึกของผู้พิพากษาผู้ทรงเกียรติ นางสาวอินทิราเจริญปุระ หรือทราย นักแสดงสาวชื่อดัง ฉายาแม่ยกแห่งชาติ ได้ทวีตภาพ พร้อมข้อความผ่านทางทวิตเตอร์โดยระบุว่า จดหมายจากกวินถึงผู้พิพากษา #ศักดินาจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญ ต่อมากลุ่มราษฎรก็ได้แชร์เนื้อหาจดหมายดังกล่าวผ่านทาง Facebook และ Twitter สำหรับจดหมายดังกล่าวเขียนด้วยลายมือของนายพริษฐ์มีใจความว่า ถึงผู้พิพากษาผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นกฎหมายที่โหดร้ายป่าเถื่อนและล้าหลังไม่เป็นที่ยอมรับจากนานาชาติและยังแต่ความเสื่อมเสียให้แก่ประเทศชาติและสถาบันกษัตริย์ในสายตาประชาคมโลก กฎหมายมาตราดังกล่าวตีตราให้การวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์เป็นความผิดแม้ว่าข้อความวิพากษ์วิจารณ์นั้นจะพิสูจน์ได้ว่าเป็นความจริงก็ยังเป็นความผิดและยังมีบทลงโทษรุนแรงจำคุกได้สูงสุดถึง 15 ปีนับเป็นกฎหมายที่ฝืนต่อกฎแห่งธรรมชาติทั้งปวงเป็นการยกสถาบันกษัตริย์ให้เป็นเทวดากระทำสิ่งใดก็ไม่ผิดพร้อมทั้งกดประชาชนลงเป็นไพร่ทาสไม่มีสิทธิไม่มีเสียงจะพูดเพื่อความเป็นธรรมของตนแม้จะเห็นเทวดาสูบเลือดสูบเนื้อตนต่อหน้าก็ตามและยังถือเป็นการบีบความคิดและทรมานสิทธิเสรีภาพของคนไทยอย่างทารุณไม่ต่างกับการตอกเล็บบีบขมับซึ่งเป็นวิธีการลงทัณฑ์ผู้เห็นต่างทางการเมืองในยุคโบราณ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ยังเป็นมะเร็งร้ายที่กัดกินประชาธิปไตยไทยมาโดยตลอดในช่วงทศวรรษแห่งความขัดแย้งทางการเมืองที่ผ่านมามาตรา 112 ถูกใช้เป็นอาวุธทิ่มแทงทำร้ายฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองมานับครั้งไม่ถ้วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังพุทธศักราช 2557 ซึ่งเป็นปีที่เผด็จการประยุทธ์ จันทร์โอชาอ้างเหตุแห่งการปกป้องสถาบันกษัตริย์ก่อรัฐประหารล้มล้างรัฐบาลประชาธิปไตยมีผู้คนหลายร้อยคนที่รักชาติหวงแหนประชาธิปไตยและไม่ยอมจำนนต่ออำนาจเผด็จการและยังถูกศาลจองจำในนามสถาบันกษัตริย์และถูกปฏิเสธสิทธิในการประกันตัวไปสู้คดีทั้งที่ยังไม่ถูกพิพากษา ให้มีความผิดตามข้อหาใดๆข้าพเจ้าขอตั้งคำถามต่อท่านผู้พิพากษาผู้ทรงเกียรติว่าในเมื่อสถาบันตุลาการมีหน้าที่ระงับความขัดแย้งโดยการอำนวยความยุติธรรมให้ประชาชนเพราะเหตุใดท่านจึงสร้างความขัดแย้งโดยการร่วมกับเผด็จการปล้นความยุติธรรมไปจากมือประชาชนและในเมื่อศาลสถิตยุติธรรมเป็นสถานที่แห่งความจริงที่จะต้องนำความจริงมาพิสูจน์เหตุใดท่านจึงจองจำความจริงไว้ไม่ให้ความจริงได้ประกันตัวออกไปพิสูจน์ตนเองหรือพวกท่านจะเกลียดชังและหวาดกลัวความจริงจนต้องรีบนำความจริงไปคุมขังไว้ให้เกิดความทรมานและหวังว่าความทุกข์ทรมานนั้นจะสามารถบดขยี้ความจริงให้แหลกสลายไปได้ แต่ความจริงย่อมเป็นความจริงไม่ว่าจะอยู่ในกรงขังในเครื่องทรมานหรือที่หลักประหารความจริงก็ยังคงเป็นความจริงไม่ว่าท่านจะจับข้าพเจ้าไปคุมขังให้เกิดความทุกข์ทรมานมากเพียงใดความทุกข์ทรมานนั้นก็ไม่อาจทำลายความจริงได้ข้าพเจ้าจึงยินดีที่จะรับความทุกข์ทรมานที่พวกท่านจะยัดเยียดให้และจะยังขอทรมานตนเองเพิ่มด้วยดังนั้นนับแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าจะขออดอาหารประทังชีพด้วยน้ำน้ำหวานและนมเท่านั้นไปจนกว่าท่านจะคืนสู่สามัญสำนึกโดยการคืนสิทธิประกันตัวสู้คดีให้กับข้าพเจ้าให้กับผู้กล่าวหาคดีมาตรา 112 และให้กับผู้ถูกกล่าวหาทางการเมืองทุกคนหรือจนกว่าชีวิตของข้าพเจ้าจะหาไม่ ข้าพเจ้าไม่ได้มีเจตนาจะปลิดชีวิตของตนแต่จะขอทรมานตนเองเพื่อให้ความทรมานที่เกิดกับข้าพเจ้าเป็นประจักษ์พยานแห่งความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นเป็นประกายไฟสะกิดมโนสำนึกของพวกท่านและเป็นข้อพิสูจน์ว่าความจริงไม่เกรงกลัวต่อความทุกข์ทรมานใดๆหากข้าพเจ้าต้องสละชีวิตลงข้าพเจ้าก็ยินดีสละเพื่อวันหนึ่งประเทศของเราจะไม่มีกฎหมายมาตรา 112 ไม่มีใครต้องตกเป็นนักโทษทางการเมืองและ3ข้อเรียกร้องจะบรรลุเป็นจริงประเทศไทยจะได้เป็นของคนไทยทุกคนอย่างเสมอภาคโดยสมบูรณ์ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ พริษฐ์ ชิวารักษ์ 15 มีนาคม 2564 #ปล่อยเพื่อนเรา ยกเลิก 112 ราษฎร ผู้สื่อข่าวรายงานว่านอกจากนี้นางสาวอินทิรายังได้โพสต์ภาพกองหนังสือ9เล่มได้แก่ 1. เราชนะแล้วแม่จ๋าและกาบกลอนความเปลี่ยนแปลงของนายผีอัศนีพลจันทระ 2. นิราศนรินทร์ของนรินทิเบศอินหนังสือของจิตภูมิศักดิ์ได้แก่ 3. ถึงร้อยดาวพราวพรายกระจายแสง 4. ด้นดั้นดุ่มเดี่ยวคนเดียวแด 5. คนยังคงยืนเด่นโดยท้าทาย 6. หนังสือรวมยอดลิลิต3เรื่อง ลิลิตยวนพ่าย ลิลิตตะเลงพ่าย ลิลิตพระลอ 7. บางกอกแก้วกำสรวน 8. รุธิราชรำพัน โคลงนิราชหริภุญชัย และจาริกวัดพระยืน วินัยพงศรีเพียร 9. พจนานุกรม ศัพท์วรรณกรรมท้องถิ่นไทยภาคเหนือ โคลงมังทารกเชียงใหม่ ฉบับราชบัณฑิตยสถาน โดยนางสาวอินทิราระบุด้วยว่า หนังสือเพิ่งได้ครบนะกวิน เดี๋ยวฝากแม่สุไปให้ กวินเคยบอกว่าทีมเสกหาของได้ยังไงไม่รู้ คนหาทุกคนเห็นลิสต์ฝากหาจากกวิน ก็บอกมาคล้ายๆกันว่าเป็นกวินจัง แล้วก็หายากจัง แต่ทุกคนช่วยกันหามา เพราะเป็นเรื่องเล็กน้อยที่สุดแล้วที่จะทำให้น้องได้ คิดถึงว่ะ #ปล่อยเพื่อนเรา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ